ทาทนายพ่อแม่เก่งจังเอบตุกตาตุกตาไม่ได้ขายนะจ๊ะตุกตาไม่ได้ขายนะจ๊ะอยากกินทุเรียนอนะ่ะเดี๋ยวรอทุเรียนเดี๋ยวจะขายช่วงค่ำๆนะคะช่วงนี้อากาศยังร้อนอยู่แล้วก็หมดแล้วด้วย เฟดอกไม้ที่ติดหูทำไมต้องมาเกิดที่ไทยไม่ไปเกิดเนปาลก็นั่นแหละอืมอืมคิดยังไงกับวงการพระเครื่องดิฉันไม่ได้เข้าวงการพรกเครื่องอะค่ะดิฉันเข้าวงการอัดทอยนะ ถ้าถามว่าคิดยังไงกับวงการอาร์ทอยก็จะตอบได้แต่ว่าถ้าถามว่าคิดยังไงกับวงการพาคเครื่องก็ตอบไม่ได้ก็ประเด็นก็นคือถ้าคุณแบบสนใจอย่างถ้าแบบหมายถึงว่าคุณสนใจในด้านไหนคุณก็ต้องศึกษาดีๆนะคะทุกวงการมันมีทั้งมิตรภาพและมันก็มีทั้งมิจฉาชีพทุกวงการไม่ว่าวงการพักเครื่องวงการอาร์ทอยพักเครื่องเนี้ยก็โดนกันเยอะ เมื่อคืนดิฉันคุยกับพี่ทนายก็เนี่ยลูกความเขาล่าสุดก็ไปเอฟพักโอ้แล้วเอฟกันทียิ่งกว่าวงการอาร์ตทอยนะวงการพักเครื่องกันเนี่ยจ่ายทีเป็นล้านจ่ายเป็นล้านเลยเนี่ยแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือโดนโกงได้พระปลอมมาเนี่ยเป็นคดีความกันอยู่เนี่ยเมื่อคืนดิฉันไปหาพี่ทนายเขาก็เล่าฟังว่าคดีกําลังทําอยู่เมื่อวานเขาไปศาลมาแล้วก็เนี่ยลูกความเขามีประเด็นเรื่องเนี่ยพากเครื่อง คุณจะเข้าวงการไหนคุณต้องศึกษาดีๆนะคะทุกวงการมันมีทั้งมิตรภาพแล้วก็มีทั้งมิจฉาชีพเนี่ยไอวงการอาร์ทอยนี่ก็โดนกันเละเทะเลยลาบูบูเนี่ยของก๊อปเกตเอเกิ A, เกนเลยแล้วก็มิจฉาชีพก็เยอะยิ่งไปสั่งตามกลุ่มตามอะไรเนี่ยนะคะถ้าเราแบบเป็นคนแบบอยากได้อยากได้อย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้แบบไม่ได้แบบอะไรอะเช็คข้อมูลดีๆก่อนเนี่ย โดนมิจาชีพมันมีทุกวงการจริงอืมแต่วงการพักเครื่องแรงมากเลยนะบอกให้เขาซื้อกันทีเขาบูชากันทีเช่ากันทีบูชากันทีเป็นล้านๆนนะแต่เขามีเงินไงส่วนมากก็จะเป็นแบบพวกนักธุรกิจเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยเขาบูชาไว้พวกเกณฑกําไรอืม เพิ่งเข้าวงการลาบูบูมากรองจันทบุรีร้อนไหมวันนี้ร้อนนะคะวันนี้ร้อนท,ทําทีทําทีรวยต้องหมุนเงินตัวที่อุ้มอยู่พิกัดที่ไหนอันนี้เขาแถมให้ค่ะนี่ยังไม่ได้เอานี่ออกเลยเนี่ยเนี่ยเขาแถมให้เจ้าของร้านเขาแถมให้ใครซื้อเนี่ยหลายบาทนะเนี่ยห้าหลักห้าหลัก หลายบาทเขาก็เลยแถมตัวนี้ให้เขาไม่ได้ลดแต่ก็แถมตัวนี้ให้ที่ว่าพอมอไปตรวจเด็กที่ว่าพอมอไปตรวจเด็กจะได้ผลไหมเพราะแม่เด็กอ้างว่าเคยมีเข้าไปแล้วแต่ไม่ทําอะไรมันไม่ได้ทํางานง่ายขนาดนั้นนะคะมันต้องคนต้องเข้าไปหลายกลุ่มและทํางานนะ่ะมันต้องติดตามผล มันต้องมันต้องดิฉันว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ่ะแค่ว่าเข้าไปบพบแล้วรู้เลยว่าเป็นไม่เป็นใช่ไม่ใช่มีปัญหาหรือไม่มีปัญหามันไม่ได้หรอกมันต้องมีคณะกรรมการศึกษาถ้าอย่างเป็นประเด็นเด็กเนี่ยพอมอเข้าไปมันก็ต้องมีมันไม่ใช่แค่พอมอเพราะบางเรื่องพอมอไม่ได้มีความรู้นี่ใช่ไหมถ้าเด็กเนี่ยเด็กมีปัญหาเรื่องอะไรเด็กถูกสังคมตั้งคําถามยังไงบ้างดท่านถ้าเป็นเรื่องศาสนา ถ้าเป็นประเด็นเรื่องศาสนาพมอก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาเข้าไปด้วยไม่ใช่พมอไปฟังสิ่งที่แม่มันเว็ดเว็ดเว็ดเว็เ็สร็จแล้วก็แบบเถียงเขาไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรแล้วก็กลับแล้วก็บอกว่าอ๋อปกติไม่ทันพวกมันหรอกไม่ทันพวกมันมันต้องมีหน่วยงานอื่นๆด้วยเข้าไปพร้อมกันทํางานร่วมกัน พอมอเอยนักจิตวิทยาเอยผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาอืมไม่ใช่ว่าเข้าเป็นไปหน่วยงานเดียวมันจะไปทําได้ยังไงละ่ะเพราะว่าพอมอก็ไม่ได้มีความรู้ครอบจักรวาลใช่ไหมละ่ะแล้วเคสนี้มันไม่ใช่เคสว่าเด็กมีปัญหาทั่วไปมันไม่ใช่เคสว่าเด็กแบบผูกผู้ปกครองท,รทําร้ายทุบตีอถ้าเคสแบบนี้มันง่ายเพราะว่ามันมีหลักฐานเชิงประจักษ์ใช่ไหม เออถ้ามันเป็นเคสแบบว่าเด็กโดนพ่อแม่ทำร้ายร่างกายใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ยคือเนี้ยมันมันมีหลักฐานอาจจะมีคลิปวิดีโอมีอะไรอภอมอทำงานง่ายแต่เรื่องเนี้ยมันคาบเกี่ยวกับประเด็นเรื่องความเชื่อ mm. อมมมีความรู้ด้านศาสนาหรือเปล่านี่ที่ฉันไม่ได้ว่านะแต่ว่าตั้งคำถาม <So> เออเอออ้าถ้าไม่มีไม่มีอมมก็ต้องทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาไปขอความร่วมมือจากสำนักงานพุทธสุราษฎร คณะสงฆ์สุราชซึ่งเขาต้องมีความรู้อยู่แล้วคณะสงฆ์ที่แบบเป็นผู้แบบมีสายปรริยนธรรมสายอะไรเขาก็ต้องมีนักจิตวิทยาอะไรนู่นนี่นั่นทํางานร่วมกันแล้วค่อยมาสรุปเอาความเห็นของนักจิตวิทยามาสรุปเอาความเห็นของนักวิชาการด้านศาสนามาสรุปแล้วก็ค่อยมีความเขียนว่าเออในกรณีของเด็กเนี่ยมีปัญหาในด้านไหนที่เราควรช่วยเหลือเด็กใช้คําว่าช่วยเหลือนะย้ำว่า เป็นการช่วยเหลือเด็กไม่ใช่จัดการเด็กอืมได้ดูเคลียร์ชัดหรือเปล่าครับที่ทนายแก้วทนายภัยศาลทนายเกิดผลและทนายดูแต่มันก็ไปเรื่อยแล้วก็ไม่แฟร์ด้วยนะไอ้เคลียชัชัดครั้งที่แล้วอะเพราะว่าดิฉันไม่ได้ไปเพราะว่าประเด็นที่มันเถียงกันอะมันมีเรื่องดิฉันอยู่เยอะอาจารย์จตุรงค์ท่านก็แก้ต่างให้ไปหลายเรื่องแต่ถ้าดิฉันไปเองอะดิฉันจะสามารถแบบ ดิฉันจะสามารถพูดได้ชัดกว่าน,นั้นนะแล้ดิฉันจะจี้ถามเป็นอย่างๆเพราะหลายเรื่องที่มันพูดน่มันไม่ตรงหลายเรื่องที่มันพูดแต่มันไม่ตรงถ้าดิฉันไปดิฉันจี้เป็นเรื่องๆเลยตอบอันนี้ให้ได้ถ้าตอบอันนี้ไม่ได้ห้ามไปเรื่องอื่นอืมถ้าถ้าจะทำรายการออนไลน์ด้วยนะ อันนี้ฝากฝากไว้นะคะโปรดิวเซอร์รายการเคียชัดๆอะ่ะถ้าคุณจะทำแบบคล้ายๆแบบรายการโหนกระแสซึ่งมีต่อช่วงออนไลน์อะ่ะคุณต้องเอาทีมออนไลน์มาแบบมาดูแลคุณต้องเอาทีมออนไลน์มาดูแลแล้วเป็นระบบแบบที่มันเหมือนออนแอร์ในในช่องเลยมีระบบที่แบบว่าสามารถแบบควบคุมเสียงของผู้ร่วมรายการได้ทั้ง เสียงของคนที่อยู่ในสตูเสียงของคนที่โฟนอินไม่ใช่มาแบบเปิดเปิดโฟนอย่างนี้แล้วเอาวันนี้อย่างเงี้ยมันดูแบบมันไม่ใช่อะไรมันไม่ใช่มือาชีบอะแล้วมันก็ไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าอีพิที่พูดมันก็จะพูดยิ่มันรู้ว่ามันสามารถพูดได้แบบฟรีสไตล์อย่างเงี้ยมันได้ไม่มีระบบตัดเสียงตัดไมค์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์มันไม่มีประโยชน์ถ้าจะทํา ถ้าจะทำออนไลน์ต่อด้วยนะคะซึ่งมันก็ดีนะคะเพราะว่าเข้าใจว่ารายการน่ะเวลารายการที่มันออนเวลามันน้อยเวลาช่องอ่ะมันน้อยใช่ไหมคะบางทีประเด็นมันยังเคลียร์ไม่จบเหมือนหนกระแสไงทําไมหนกระแสเขาต้องมาต่อออนไลน์เพราะว่าบางทีประเด็นอ่ะมันเยอะแล้วถ้าจะเอาให้จบภายในเวลาของรายการที่มันออนในช่องอ่ะออนบนช่องอ่ะ มันไม่ได้หรอกก็ต้องไปต่อออนไลน์ทีนี้ต่อออนไลน์ก็ต้องทำระบบออนไลน์ให้มันแบบโปรเฟชโน่เออไม่ต่างจากที่ไม่ต่างจากที่ใช้เวลาของสถานีอย่างเงี้ยแล้วก็จะดีนะคะคนก็จะสนใจเพราะว่าเอาเอาพูดตรงๆยุคนี้มันเป็นยุคที่คนเนี่ยดูออนไลน์มากกว่าดูในทีวีด้วยซ้ำนะใช่ไหมคะทุกคนคนดูออนไลน์เดี๋ยวนี้ขณะดิฉันดิฉันก็ยังดูออนไลน์เลยวันนั้นนะดิฉันก็เปิดที่รายการเขา ออนไลน์ในการเคลียร์ชัดๆนะคะดิฉันก็ดูออนไลน์เหมือนกันดิฉันก็ดูผ่าน f c e e o o o ของของช่องนะคะเออถ้าจะทำนะถ้าจะทำต้องมีระบบแบบอันนี้เลยต้องมีแบบตัดเสียงได้อะไรได้ไม่ปล่อยให้พร่ำหรอกไม่งั้นมันไม่ได้นะคะถนถึงจะได้ประโยชน์ก็ต่อเวลาไปนู่นนี่นั่นมันก็จะได้ชัดนะคะคนดูเขาก็จะได้ อะไรด้วยยอมรับว่าแม้แต่ตอนที่ดิฉันไปออกเองวันนั้นก็ไม่ได้อะไรดิฉันก็รู้นะคะมันก็มันเถียงกันไปถึงกันมามันไม่มีระบบตัดเสียงอืมนะด,ดูออนไลน์ไงทุกวันนี้คนก็ดูออนไลน์เท่านั้นอืมแพรี่ปกป้องหนุ่มกันอะไรเนี่ยพี่หนุ่มกันชัยหรือเปล่าไปปกป้องเขาทําไมไปปกป้องเขาทําไมดิฉันไม่จําเป็นต้องไปปกป้องเขาเขาปกป้องตัวเขาเองได้ ีิฉเนจะไปมีมีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปปกป้องคนอย่างพี่หนุ่มกัญชัยพี่หนุ่มกัญชัยอ่ะต้องมาปกป้องดิฉันเขาทำงานอยู่บนอยู่บนเขาทำงานอยู่กับสื่อเป็นพิธีกรเขามีความโปรเขาดูแลตัวเองได้ค่ะดิฉันไม่จำเป็นต้องคนอย่างดิฉันสามารถไปปกป้องอะไรเขาได้เนี่ยไม่ปกป้องเรื่องส่วนตัวเขาดิฉันก็ไม่เคยไปยุ่งนะ เขามีปัญหากับใครอะไรมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราคุยกันแค่ประเด็นสาธารณะความผิดถูกถ้าบางเรื่องถ้าเขาเชิญดิฉันไปแล้วไม่ให้ดิฉันพูดในแบบที่ดิฉันจะพูดฉันก็ไม่ไปนะไม่ใช่ว่าเออดิฉันไปแล้วจะสามารถมาบอกมาแบบมาแบบบอกดิฉันว่าแพรี่ต้องพูดแบบนี้เท่านั้นเท่านั้นนะคะรายการไหนก็ตามถ้าเชิญดิฉันไปพูดแล้วมาฟิกแบบนี้ว่าแพรี่พูดอย่างนี้อย่างนี้นะ ้ามพูดน right ่มดฉันก็ไม่ไปเพราะว่าดิฉันถือว่าดิฉันไปดิฉันก็ต้องมีติดที่จะแบบแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่คุณจะเอาดิฉันไปออกนั่นหมายความว่าคุณพร้อมที่จะให้ดิฉันแบบได้เสนอความคิดเห็นในแบบที่ดิฉันคิดและแบบที่ดิฉันมองดิฉันถึงจะไปแต่ถ้าเป็นรายการไหนแบบว่าเออให้เราไปพูดแล้วมาบอกว่าแพรี่ต้องพูดอย่างนี้หรือแพรี่ต้องเข้าข้างพี่อย่างนี้ไม่ไปไม่ไป แล้วก็ไม่ได้เลือกไปก็ไปทุกรายการถ้าแบบเออบางรายการไม่สะดวกเดินทางก็โฟนอินแต่ต้องเป็นประเด็นที่มันได้ประโยชน์อย่างเรื่องนี้เราออกมาพูดเพราะเราคิดว่ามันได้ประโยชน์แล้วเ,เราไม่พูดแล้วใครจะพูดต่อให้เราไม่ไปออกไปในรายการทีวีเดี๋ยวเราไลฟ์สดก็มีคนถามเพราะมันเป็นประเด็นทางศาสนาและพอเวลามีประเด็นทางศาสนาคนก็นึกถึงเรา ไม่ได้บอกว่าเราเก่งหรือว่าเราอะไรแต่ว่ามันเป็นภาพไปแล้วว่าเรื่องศาสนาอยากให้แพรลี่แสดงความคิดเห็นอ่าหรือไม่จริงอ่าหรือดิฉันพูดมไม่ถูกอ่าหรือไม่จริงอ่าต่อให้ดิฉันไม่สนใจต่อให้ดิฉันอ่าไม่สนใจไม่พูดหรอกอ่าลองมาไล์เนี่ยไล์พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เดี๋ยวคอมเมนต์มาแล้วแพรลี่คิดยังไงกับเชื่อมจิตเดี๋ยวต้องมีอ่ะแพรลี่คิดยังไงกับประเด็นเชื่อมจิต มันเป็นภาพจำคนเป็นภาพจำเราว่าเออถ้ามีเรื่องศาสนาก็อยากฟังความเห็นเราไม่ใช่ว่าเขาอยากให้เราไปตัดสินนะเขาไม่ได้อยากให้เราไปตัดสินว่ามันผิดมันถูกแต่เขาอยากความวางความเห็นเราอีกคนหนึ่งว่าอในมุมแพร่ีมองยังไงเขาอาจจะฟังอาจารย์จตุรงมาแล้วอาจจะฟังพี่ทนายแก้วมาแล้วอาจจะฟังพี่หนุ่มกัญชัยอาจจะฟังใครหลายๆคนมาแล้วทนายท่านนั้นท่านนี้แต่สุดท้ายเขาก็ อยากฟังความคิดเห็นเราอยากให้แพรลี่พูดบ้างว่าเออมุมแพรลี่มองยังไงแล้วเขาก็จะได้เอาไปตัดสินใจไงเวลาเขามองประเด็นที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ